สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำเมนูที่น่าสนใจอีกเมนูครับ เมนูนี้ก็คือ อ่าข้าวเหนียวนึ่งครับ ทานกับไก่ทอดครับ ครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจครับในช่วงของวันหยุดฮะ อันดับแรกครับเราก็ต้อง แช่ข้าวเหนียวไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับก็ซาวด้วยน้ำเปล่าครับ ก็ซาวข้าวเหนียวด้วยน้ำเปล่าครับหนึ่งรอบครับ ครับเทน้ำทิ้งครับ แล้วก็ เติมน้ำลงไปครับ แช่ทิ้งไว้ครับ ถ้าจะให้ดีครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่างน้อยก็หกชั่วโมงครับ ครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้ก่อนครับ ครับหลังจากที่เราแช่ข้าวเหนียวได้ที่แล้วครับ เราก็นำมาใส่ภาชนะที่ใช้นึ่งครับ ก็ ที่ผมใช้วันนี้ก็คือเป็นหวดครับ หวดนึ่งข้าวเหนียวฮะ จริงๆเราจะใช้ซึ้งก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางรองฮะ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เหมาะเหมาะที่จะทำในวันหยุดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ครับก็เอา น้ำข้าวเหนียวครับ เทใส่กับ หวดนึ่งข้าวเหนียวครับ แล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำครับ ครับแล้วก็พอสะเด็ดน้ำเราก็นำขึ้นไปนึ่งครับ นึ่งข้าวเหนียวครับทำไม่ยากครับท่านผู้ชมครับ แต่ทำออกมาแล้วก็ทานร่วมกับ อาหารหลายๆอย่างครับ ได้อร่อยฮะ ก็ปิดฝาทิ้งไว้ครับ ครับพอสุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วข้าวเหนียวอยู่ในหวดครับ ก็อาจจะ ทับกันแน่นครับ แล้วก็ เอามาเทใส่หม้อครับ ครับแล้วก็ใช้ทัพพีครับ คนข้าวเหนียวฮะ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ครับทานกับ ไก่ทอดหรือหมูทอดนี่อร่อยมากฮะ ครับแล้วก็ พอคนได้ที่ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เทใส่กระติกผมใส่กระติกน้ำแข็งไว้ฮะเพื่อที่จะได้เก็บความร้อนได้ดีฮะ ถ้าเรานึ่งช่วงเช้าครับ ตกเย็นมาก็ยังอุ่นอยู่ครับ หรือจะทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ยังอุ่นอยู่ครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ข้าวเหนียวแล้วครับ เราก็ ไปหมักไก่สำหรับทอดกันครับ ไก่วันนี้ครับเราที่เรามีก็คือเป็น ปีกบนไก่ครับ ก็วัตถุดิบที่ใช้ก็ ใช้ไม่เยอะครับก็ใช้ตามปกติครับ กระเทียมครับพริกไทยครับ ทีนี้เราก็ ปั่นกระเทียมก่อนครับ ผมจะใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยเพราะว่าผมค่อนข้างจะชื่นชอบครับ ใบมะกรูดจะมีความหอมครับหมักกับไก่ย่างก็อร่อยฮะ จะมีกลิ่นหอมออกรสชาตินิดนึงครับ ปั่นให้ละเอียดเลยก็ดีครับท่านผู้ชมครับ ครับพอปั่นเสร็จแล้วครับเราก็มาเทใส่กับไก่ครับ ตอนนี้เราก็ได้กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดครับปั่น ครับอันนี้ก็คือพริกไทยครับพริกไทยเม็ดครับท่านผู้ชมครับก็มาตำให้ละเอียดครับ ใส่ลงไป ผมจะใส่ประมาณ เลยครึ่งช้อนมาหน่อยครับ ถ้าใส่มากก็กลิ่นอาจจะฉุนฮะ ใส่รสดีครับ หรือผงสำเร็จรูปฮะ ประมาณช้อนนึงครับที่ผมใส่ไปครับ ปริมาณไก่ที่ใช้วันนี้ก็คือหนึ่งโลครับท่านผู้ชมครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยก็ใส่สักสองช้อนครับ ผงกะหรี่ครับ ใส่ผงกะหรี่ไปนิดนึงครับ น้ำตาลทรายครับ อันนี้ที่ใช้ก็คือน้ำตาลทรายแดงครับ ผมชอบตรงกลิ่นจะหอมดีฮะ น้ำตาลทรายก็หนึ่งช้อนฮะ ก็พอใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วครับ แล้วก็ เคล้าให้เข้ากันครับ ครับ เสร็จแล้วแล้วก็หมักทิ้งไว้ครับท่านผู้ชมครับ ปกติทุกครั้งผมจะหมักทิ้งไว้อย่างน้อยก็ หกชั่วโมงครับ ครับ พอหมักทิ้งไว้ได้ที่ครับ แล้วก็มาเติมแป้งครับ แป้งทอดกรอบครับ ใส่ลงไปนิดนึงครับ เมื่อใส่แป้งครับ ทุกอย่างครบเสร็จแล้วครับ ก็ ลงมือทอดครับ พอเราใส่แป้งลงไปแล้วครับ เราก็ เวลาทอดแล้วก็ ตักใส่ทีละชิ้นละชิ้นครับ เพื่อไม่ให้ติดกันฮะ ตอนนี้พอลงน้ำมันไปแล้วครับ ส่วนผสมต่างๆ วัตถุดิบต่างๆที่เราใส่ลงไปครับ ก็จะออกกลิ่นหอมครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมากครับ ครับ ครับ เมื่อสุกแล้วครับ แล้วก็ ตักขึ้นมาครับ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทานกับไก่ทอดครับ ตอนนี้ไก่ทอดเราก็ ทอดเสร็จแล้วกลิ่นหอมมากครับ ก็สามารถนำไปทานกับข้าวเหนียวได้เลยฮะ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไก่ทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นเมนูที่ใช้เวลานิดนึงครับ แต่พอทำเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากครับ ก็กลิ่นหอมครับ น่าทานครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ